สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะนำแนวทางนะครับของจีนปกนะครับ จีนปกรอบเสาร์และรอบบ่ายนะครับเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเป็น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นเอาไปเบิ่งเปรียบเทียบเป็นแนวทางนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับจีนปกนะครับจีนปกรอบเสาร์และรอบบ่ายนะครับ ก่อนจะไปติดตามของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับก็มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะครับสำหรับจีนนะครับแนวทางนะครับเป็นแนวทางของจีนปก รอบเสาร์และรอบบ่ายนะครับ จีนปกรอบเช้านะครับรอบเช้านี่ ของวันที่ ยี่สิบสอง นี่ให้เด่น สอง กับเก้านะครับสองกับเก้าออก หนึ่ง เก้า แปด สี่ สามนะครับนี่หนึ่ง เก้า แปด สี่ สามนี่ก็ มีแต่เก้าเจ็ดครับนี่เอาเก้าแปดแต้มหนึ่งครับพลาดเนาะเสียดายนะ ให้เก้าเจ็ดออกเก้าแปดโอ้แต้มหนึ่งเสียดายครับใส่รูดใส่วิ่งเอานำเก่าไปหลุดไปวิ่งก็ถือว่าผ่านนะครับ เขาแต่รูดนะครับ เจาะบ่เขา เจาะเก้าเจ็ดออกเก้าแปด ตามล่างนะครับล่างนี่ สามสี่ สามสี่นี่บ่มีนะครับมีแต่สองสามนะครับออกสามสี่พลาดนะครับ เขาบนเขาลูดนะครับลูด เขาแต่ลูดนะครับเก่านะครับ เจาะบ่เข้าเก้าเจ็ดออกเก้าแปด ตามต่อรอบบ่ายนะครับสำหรับจีนปกรอบบ่ายนะครับ จีนปกรอบบ่ายเด่นสามกับเจ็ดนะครับออก หกหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับนี่ หกหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ก็ หกหกหนึ่งนี่ก็พลาดนะครับบ่มีหกนะครับนี่มีแต่เจ็ดบ่มีหกครับหกหนึ่งนี่ ให้เจ็ดหนึ่งออกหกหนึ่งครับพลาดไปแต้มหนึ่งสำหรับบนนะครับนี่ สายลูดสวิงเข้ากับพลาดนะครับบนล่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งของเขาเขาตรงๆกับคู่เด่นครับนี่สี่ตัวหน้าจะเป็นตัวเด่น เขาตัวเด่นเจ็ดหนึ่งตรงๆครับนี่โอ้โหถือว่าปังเยอะนะครับสายลูดสายวิ่งก็นำเจ็ดลูดวิ่งก็ถือว่าผ่านนะครับนี่ เขาลูดเขาเจาะรอบปลายนะครับรอบเสาพลาดนะครับ เขารอบเสาเขาจะลูดนะครับรอบปลายนี่เขาเจาะเขาลูดนะครับนี่ เอามาตามต่อของวันที่ ยี่สิบสามนะครับสำหรับจีนปกนะครับนี่ จีนปกรอบเสา รอบเสาของวันที่ยี่สิบสามนะครับนี่ รอบเสานี่ให้เด่น คาดว่าสิเบิ้ลนะครับนี่ให้เด่นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับหกหก คู่เอกก็จะเป็นหนึ่งหก จับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ วิน หนึ่งหก ศูนย์ สอง สาม สี่นี่นะครับสำหรับจีนปกรอบเสานะครับนี่ เอามาตามต่อรอบบ่ายนะครับรอบบ่าย รอบบ่ายเนี่ยให้เด่น รอบบ่ายเนี่ยก็ยานเบิ่นด้วยกันมาน้องให้เด่นสาม สามสามรูดเบิ่นกันเบิ่นไว้ครับพี่น้องสามสามกับหกหกนะครับเนี่ย หกหกในโอส้นรอบเสานั่นนะครับนี่หกหกส้นรอบเสา คู่เอกก็จะเป็นสามหก หกชอบตีลังกาพี่น้องเป็น เลขที่คิดยากเลขหกกับเลขเก้า จับคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ วิน สามหก ศูนย์หนึ่งสอง สี่นี่นะครับสำหรับ จีนปกรอบเสาร์และรอบบ่ายนะครับในเอามา มาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถเบิ่งได้นะครับเบิ่งก่อนนะครับตัวเลขมักค่อยตามตามบ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วขอให้ท่านที่เฮงปังร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะครับท้ายนี้ก็สวัสดีครับ